พี่น้องพี่น้องเขาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งแจ๊คกี้กับแม่เงี้ยเพ็ญบาทนี่ จอดรถไว้วัดเกิดปัญหาแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
แจ็คกี้บ่มีรถมีรถบริการเด้อคันย่างบ่ย่างบ่ไหวนะ
โอ้ยจ้างซาเล้งแล้วเจ้าค่ะ
มีรถซาเล้งบริการ
จ้างซาเล้งแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้างซาเล้งแล้วนี่
เรามี เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกส่งถึงบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย
จ้างจ้างจ้างแม่เอ้ยจ้าง
จ้างร้อยนึงวะเนาะนี่มานี่ เบิ่งดูพี่น้องบ่มันธรรมดารถขนเงินขนคำเลยเด้
คันบ่จ้างเพราะจะไปส่งบ่เนี่ย เบิ่งเบิ่งทะเบียนรถผู้ข่อยเด้อ
ว่าเบิ่งดอก
เอาเบิ่งให้เขาเจ้าเบิ่งให้เขาเจ้าถือเลข
เว้ย เบิ่งเหรอ
กี้มันเจ็บขาบัดได้บ่ลูก
หนูบ่รู้คือกันแม่ว่าเพิ่นเก็บจักบาทจ้า
บ่แม่นว่าบ่ได้ถามมาจักบาทกับสูเท่าใดกับสูเรียกเขาเพิ่นเก็บเลยบ่วันแม่สิ
หนูบ่ฮู้จักหนูบ่ฮู้จักจ้าเข้าไปโลดคันเพิ่นสิเก็บเพิ่นสิไล่หมู่เจ้าออกมาซื้อดอก
มีน้ำขายบ่ลูกล่ะ
อิหยังแม่
มีน้ำขายไว้ใน
บ่อึดบ่อยาก มันค่าแม่ค่าแล้วเดี๋ยวนี้รถจังเข้าไปจอดบ่ได้
เข้าไปบ่ได้
แม่น
ค่ะแม่
คันจังไงแม่จังสิเข้าไปนี่แง่ว่าสั่นให้เดี๋ยวนี้
เออ
นี่หลีต้องเฝ้าเข้าไปเลย
ไปแต่หมองล่ำถึงผมยืนเรียกนี่
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ข่อยไปแล้วไปว่าเนี่ยยืนอยู่อย่างสิ
นั่นแล้ว
ก้มบ่ได้
อ้าว โอ้ยโอ้ยมันเป็นตาฮอดใจบ่นอนเนี่ย
บอกมาใช่ บอกให้ไปเห็นไหม
เนาะเบิ่งแน่ ได้คิด
มาเย็นนี้เจอกัน
ได้ขี่ซาเล้งไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ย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 
คนละสิบบาทเด้อ โยนโยนโยน
อย่าให้ข่อยตกรถเด้อ
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ผู้ขับ ข่อยบอกว่าเมาแล้วอย่าขับเมาแล้วอย่าขับ
บอกหลายเทื่อแล้ว
เออ บอกบ่เกี่ยว ถ้าเฮ็ดเป็นรูปเป็นบ่โอ้ยหัวสั่นหัวค้อนไปแล้วพี่น้องเอ้ย